นิ่งนิ่งนิ่ง มึงเริ่มอืดแล้วเนี่ย เริ่มอืดแล้วไหม
ยัง ไอ้ยุ่งเป็นเหี้ยอะไร
ตอนนี้แล้ว
นี่เป็นเหี้ยอะไร นี่เป็นเหี้ยอะไร เป็นอะไรวะเพื่อนไม่เป็นไร
แรงเพื่อน
อ้าวเฮ้ยมันติดกลับแล้วเหรอวะเนี่ย
รู้จักกันแล้ว ใช่ครับ ไปได้ครับ
โอ้กูไม่เกี่ยวเลยเพื่อน
โอ้โหดูดิ
กูไม่เกี่ยวเลย
เป็นไงครับ
ไอ้บอกไม่แกล้ง
ซึ้งจัดน้ำตาไหล
ไอ้บอกไม่แกล้งไง ไอ้บอกไม่แกล้งไง
ไอ้เหี้ยกู ซึ้งจัดเพื่อนน้ำตาไหล
อะไร เป็นไงครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกไม่แกล้งไง
ดู ก็ไม่แกล้งไง
มาสั่งน้ำจิ้มใหม่กูเลย
ดูเป็นนี่อะไร
ไปสั่งน้ำจิ้ม
เอาอะไรครับ
ไปสั่งน้ำจิ้มใหม่กูเลย
น้ำจิ้มอะไร น้ำจิ้มอะไรวะ
เนี่ย
กูไม่รู้ มึงเลิกแกล้งเลยเครียดแล้ว
โอ้พอแล้ว
ถือว่าการแกล้งเราก็สำเร็จนะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับการแกล้งการครั้งนี้ครับรู้สึกไงกูใส่แค่ก้อนเดียวเอง
ก้อนเดียว ก้อนเดียว
ก้อนเดียวเองครับ
เอง
เอง
เองด้วย
ด้วยไหนดูใต้ช้อนไหนดูใต้ช้อนดิ ไหนดูใต้ช้อนครับเดี๋ยวเดินหมดแล้วโอ้มันแดกไปหมดเลยนี่ว่ะ โอ้กินไม่หมดเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ มันไม่ใส่ที่น้ำจิ้ม มันใส่ที่ช้อน
ใส่ช้อน รู้สึกไงครับ
นี่
นิ่ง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 
ไอ้สัตว์ไอ้ตอนแรกกูไม่รู้ว่ามึงโดนแล้วนะเว้ยกูเห็นไอ้บิ๊กมันหัวเราะไอ้เหี้ยอะไรวะอ๋อไอ้สัตว์วีมันกินแล้วหน้าแดงอ๋อรู้ติดกับ
ติดครับ
กูถึงกูไม่ได้ใช้ช้อนเลย
ตอน แรกกูนึกว่าเจ๊งแล้วไอ้เหี้ยระแวงไม่จับช้อนตัวเองเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย สอง
เป็นเหรอ
ไอ้เหี้ย
พอแล้ว
พอ
พอแล้ว ถือว่า